สวัสดีครับ น้องข้าวปุ้นครับ
สวัสดีค่ะ
น้องข้าวปุ้นฝันเต้
ใช่แล้วจ้า
เคยได้ยินข่าวว่าฝัน
ใช่แล้ว
ฝันมาจากไหนวะสู้เลยฟังนะ
ฝันเห็นมังกร
บ่
แม่นเดียว
ตัวยังไง ตาเป็นไงตา
ตาแดง
ตาแดงเลย
อีกตัวหนึ่งตาดำ
ตัวหนึ่งตาดำ ตัวใหญ่คืองู มีหงอนบ่ มีเขาบ่ มีบ่
มี
มีเนาะ เอานะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ งวดก่อนน้องข้าวปุ้นฝันว่าได้จับปลานะครับ เลขออก 78 หรือ 87 นี่นะครับ ออกเลขออมสินเด้อพี่น้องนะครับ ออกออมสินนะครับ บ่ได้ออกรัฐบาลไทย งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว ฝันเมื่อคืนนี่นะครับ เพิ่นเลยมาเว้าสู่ยายรวยฟังนะครับ ฝันว่าเป็นมังกรหรือพญานาค
มังกร เอ้ย พญานาค พญานาค
เด็กน้อยก็สิบ่จักว่าพญานาคกับมังกรแม่นแล้ว เพิ่นอาจสิแยกบ่ออกเนาะ
ละแยกบ่ออกแม่ มันชื่อเดียวกัน
อ๋อ มันคล้ายๆ ตัวคล้ายๆ กัน
แม่น
แต่ว่ามีเขาบ่ มีเขาบ่ มีเขาอยู่ อาจจะเป็นพญานาค
หนาว
อาจจะเป็นพญานาคก็ได้ หรืออาจจะเป็นมังกรก็ได้เด้อ ตัวแบบไหน ตัวแบบนี้บ่
ตัวแบบ
แบบนี้เลยบ่ นะครับ ก็ประมาณมีเขาพร้อม
ใช่แล้ว
ตาแดง
ใช่แล้ว
ตัวหนึ่งตาบ่แดง
ตัวหนึ่งตาดำ
ตัวหนึ่งตาดำ ข้าวปุ้นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นเว้าจั่งใดนำข้าวปุ้นบ่
บ่เลย
บ่ได้เว้าหยังเลยติ งวดก่อนเพิ่นก็ว่าฝันได้จับปลาเด้อพี่น้อง จับกบ เลขก็ออกอัน 78 นะครับ ตัวเพื่อนบ้านเด้อนะครับ ออกทางออมสินนะครับ
ออมสิน
งวดนี้เพิ่นฝันแล้วนะครับ ได้บอกสู่ยายรวยฟัง ก็ฝันว่าเห็นพญานาคสองตัวเนาะ เออ มังกรสองตัว มังกรนี่ถ้าธรรมดาก็ตี 95 95 ก็ 10 เนอะพี่น้องนะครับ ตี 92 ก็ได้นะครับ น้องข้าวปุ้นเนาะ
อย่าเขียนผิดเด้อ
ตัวใดน้องข้าวปุ้น โทษบ่
แม่น อย่าเขียนผิดเด้อ
เออ
เขียนผิดบ่เอาเด้
ผิดบ่เอาเด้อ โอ้ย โทษจะนายจ้ะ น้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ ให้ต้องงวดเด้อวันนี้
อย่าลืมเด้อว่าตีเลขบ่เป็น อย่าลืม
เออ ไว้ถามบ่ กับ 10 เด้อพี่น้อง จำได้แท้อันวะ
ใช่แล้ว
ได้ตั๋วเอฟซีบ่
บ่
บ่ได้ตั๋ว ห้ามตั๋วได้ เด็กน้อยตั๋วเป็นบาปเด้
โอเค
ห้ามโกหกผู้ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ออกเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้จับปลาก็ไปออกออมสิน 78 เด้อนะครับ งวดนี้เพิ่นฝันแล้ว ฝันต่องวดเลยนะครับ ฝันว่าเห็นพญานาคสองตัว ตัวหนึ่งตาแดง
ใช่แล้ว
ตัวหนึ่งตาดำ
ใช่แล้ว
หรือเป็นมังกรก็ได้นะครับ เพราะว่าเด็กน้อยก็ยังแยกมังกรกับพญานาคบ่ออกเนาะ แต่ว่าผมเลยกับเพิ่นว่ามีเขาบ่ มีเขาบ่ เอาถามดี
มี
มังกรเนาะ อาจจะเป็นมังกรนะครับ สำหรับ
พญามังกร
พญามังกร เอานะครับ
นี่รวยแม่บอกว่าพญาแล้วอันนี้รวยก็บอกว่าเป็นมังกรต่อ
โอ้ยมันก็ลงนะสู ของกับว่าพญานาคหรือมังกรให้รวยกันเลยงงนะเพื่อน เอานะครับหมอรวยกตีประมาณนี้เด้อนะสำหรับ
อ๋อ
แนวทางของน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ
อื
ให้เป็นมังกรเขาจะตี95กับ10นะครับแต่ว่าเพิ่นเห็น2ตัวหมอรวยก็ตี92ก็เป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นในงวดนี้แม่นว่ามักตัวใด
ม มักจา
ชี้
นี่
โอ้มา92แม่นบ่ชี้ไหมดูชี้ FC บ่นำดู
ตัวนี้มักจา
มักตัวนี้เห็นบ่งามบ่
งาม
ถึกใจบ่ เพิ่นได้เขียนให้บ่ เพิ่นได้เขียนหยังให้บ่เพิ่นเว้านำบ่ บ่ได้เว้าหยังเลย แต่เห็นตัวหนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวน้อยต่อกันบ่
ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งประมาณกลางประมาณกลาง
กลางๆ
อีกตัวตาแดงอ่ะประมาณใหญ่อยู่
โอ้ ใหญ่เลย นะครับ ก็เป็นความฝันของน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับเพิ่นก็ยังแยก มังกรกับพญานาคซั่นได้เด้อนะครับแต่ว่าที่สอบถามมาครั้งนี้เพิ่นว่าตาแดงนะครับ แล้วก็มีเขาพร้อมเนาะ
ใช่แล้ว
มีเขาสองตัวบ่
บออีกตัวหนึ่งมีเขาตาแดงมีเขาอีกตัวดำอ่ะตัวตาสีดำเป็นบ่มีเขา
นะครับ ก็เป็นความฝันเด้อนะครับของน้องข้าวปุ้น อีหล่าฝันมื้อคืนบ่ มื้อบุญข้าวสากตัวนี้
แม่นแล้ว
ฝันก่อนบุญ ว่าไงก็ฝันอัน คืนวันที่16นำคืนแรกเนาะ
ใช่แล้ว
17เท่ากับว่าเฮ็ดบุญข้าวสากนะครับเอาง่ายก็ฝันคืนวันโกนคืนวัน ก่อนวันศีลนะครับ ฝันต้องงวดเลยเนาะ นี่ล่ะคือเก่งแท้เนาะข้าวปุ้นจำได้เนาะ นี่ล่ะมา92บ่
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวงวดนี้ FC ถึงนำเด้อเข้ารัฐบาลไทยเด้องวดนี้
จ้า
หรือพี่น้องจะไปเที่ยวฝั่งลาวก็ได้เด้อนะครับน้องข้าวปุ้นเลยเคยเข้าฝั่งลาวอยู่เด้อนะครับมาเลยก็เอามาแบ่งปันเป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้นในงวดนี้
จ้าจ้าจ้า
ก็ถือว่าเพิ่นฝันดีครับอยู่ เพิ่นลอยน้ำมาบ่หรือเฮ็ดจังได
ลอยน้ำมาสองตัว
ลอยน้ำ ข้าวปุ้นอยู่ไสอยู่เฮียนหรืออยู่ไสตอน
อยู่หม่องอันนั้นไหม
น้องใด
หม่องผู้น่ะอยู่วัด ไงวัดไง
น้องวัดหน่อย
อ่ะเอานะ
โอ้น้องวัดเนี่ยน้องไม่วัดเด้อเนี่ย
แม่น
น้องข้าวปุ้นไปเฮ็ดหยังในฝัน
ไปเฮ็ดไปตกปลา
ไปตกปลา
แม่น
แต่ก็ผู้ใด
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวตกปลาน่ะเอาเบ็ดฝรั่งบ่เลยยังไม่ตก
<laughs>
ไปจับเบ็ดขั้นเบ็ดฝรั่งบ่ เบ็ดแบบหมุนจุ๊ๆๆๆสิแม่ แบบนั้นบ่ไปตกผู้เดียวน่ะ
แม่น แม่น
เพิ่นเลยมาอันใดเพิ่นลอยน้ำมาหาบ่
แม่น
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังน้องกับน้องข้าวปุ้นเลย
แม่นจ้า
บ่ได้เว้าเลยเนาะ แต่ว่าข้าวปุ้นนี่มือไปจับมึงบ่
จับเบิ่งอยู่
เอ้าจับพร้อมติ เออ
ยายรวยลืมเต้นหลังก็บอกยายรวยไปแล้ว
เต้ 792 นั่นแล้ว ว่าซั่นนะพี่น้องนะครับเนาะ
แต่ก็บอกยายรวยไปแล้ว ยายรวยยังจำบ่ได้อีกอยู่เหรอ
จำบ่ได้แล้ว ก็ถามน้องข้าวปุ้นเนาะ น้องข้าวปุ้นว่าได้จับอยู่เนาะ
ใช่แล้ว
อ้าว สามตัวก็เป็นตัวนี้เด้อพี่น้องนะครับ เลขสามตัว สรุปว่างวดนี้น้องข้าวปุ้นฝันนะครับ ว่าได้จับพญานาคเด้อนะครับ พญานาคมาสองตัว ให้ตามทำนายฝันก็สิว่า 95 กับ 10 นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าสองตัวหมดแล้วก็เลยตี 92 กับ 792 เลขสามตัวนะครับ ในงวดนี้เป็นแนวทางของน้องข้าวปุ้น ขอให้โชคให้หมานนำแนวน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 78 ไปออกออมสินเด้อนะครับ งวดนี้ก็ลองเอาไปซื้อเลขเพื่อนบ้านวันพุธนี้ก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าน้องข้าวปุ้นก็เคยเข้าวันพุธ เคยเข้าเพื่อนบ้านอยู่นะครับ หมอรวยก็เลยมาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่ง หามีโชคมีชัยกันนะครับ ก็อย่าลืมเด้อวันพุธเด้อพี่น้องนะครับ ให้วันพุธจังได๋แล้วเฮาก็อาจตามเลขรัฐบาลไทยต่อเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวหมอรวยสิลองติดตามในทางน้องข้าวปุ้นให้เด้อนะครับ งวดก่อนก็เข้า 78 เด้ งวดก่อน แต่ว่าหังไปออมสินเด้อพี่น้องนะครับ วันนี้ขอให้โชคหมานนำน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับ ก็ซอโดนจักหน่อยเวลาบ่ได้นะครับ ก็คือว่าเนาะ เด็กน้อยอาจจะบ่จักพญานาค บ่จักมังกรเด้อพี่น้องนะครับ เลยสิบอกผิดบอกถูกจักหน่อยนะครับ ก็พยายามสอเอาแล้วนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ลืม ให้เพิ่นฝันแล้วเฮาบ่ เพิ่นก็ฝันได้พอคร่าวๆ แต่ว่าเพิ่นก็จำบ่ได้ เฮาก็ต้องมาทวนความฝันเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจ บ่ได้ตั๋วเอฟซีตั๋ว
บ่ได้ตั๋ว
อ้าวนะครับ น้องปุ้นยืนยันแล้วเด้อนะครับ บ่ได้ตั๋วเอฟซีนะครับ ฝันจังใดก็บอกของสันเนาะลูกหลานเนาะ
จ้า
อ้าว ขอให้เอฟซีโชคหมานนำน้องข้าวปุ้นในวันนี้เด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ